นี่ แม่ไปเอามาจากไหนเยอะขนาดนี้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะแม่ ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างปกติค่ะ
ไอ้ ไม่ได้นะพี่ว่าพี่โทรหาร้านดีกว่า
โทรทำไมพี่พลอย คือร้านส่งมาให้เราแล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นของบ้านเราสิ
พี่ว่าไม่ใช่หรอกพี่ว่าร้านต้องมีความผิดพลาดอะไรแน่เลยเดี๋ยวมานะ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนเงียบกันหมดน่ะ นี่ วันนี้วันเกิดแม่นะ
เออ แม่คะไม่มีอะไรหรอก คือ พี่พลอยเขาติดเคลียร์งานด่วนนะคะเราปาร์ตี้กันแค่นี้ก็ได้เนอะ เดี๋ยวแม่กินขนมก่อนไหมคะ กินขนมก่อนนะแม่ อ้าว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะ หม้อดินที่มาส่งบ้านเลขที่ ห้าห้าห้าทับหนึ่งหนึ่ง ส่งถูกต้องไหมคะ
ที่อยู่ถูกต้องนะคะ
เอ่อ แล้ว ของในหม้อค่ะ เปลี่ยนจากขนมเป็นเงินเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ออเดอร์เปลี่ยนจากขนมเป็นเงินค่ะ ข้างในมีจดหมายด้วยนะคะ ลูกค้าได้เช็คไหมคะ
เอ่อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แสดงว่าเป็นความคิดแม่เหรอ แม่จะทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
พวกแก เดี๋ยววันนี้เนี่ยกินขนมนมเนยเต็มที่นะ วันนี้วันเกิดแม่ฉันเอง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อเออ
งั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ ไว้มาหาใหม่
มีธุระ
อ้าวทำไมทำไมรีบกลับกันล่ะ
สวัสดีครับแม่
อ้าวเออคือ
แม่คะ พอดีว่าเพื่อนๆน่ะติดธุระไม่เป็นไรเนาะ
อืม ก็ต้องให้เขากินเค้กก่อนสิ
โอ้ยมันไม่ทันแล้วแม่ไม่เป็นไรหรอก อะไรนะ
อ้าว
แม่คะ หนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
เงียบไปเลยนะ พี่ อยู่เงียบๆไปก็ดีแล้ว พูดมากทำไม ฉันแบ่งเงินให้ครึ่งหนึ่งเลย พี่อยากใช้อะไรก็เอาไปใช้เถอะ
จะบ้าเหรอไอ้ นี่มันไม่ใช่เงินเรานะ พี่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาไปคืนอะ
ไม่อยากได้ใช่ไหม ไม่อยากได้ก็เอาคืนมา แม่คะ เดี๋ยวแม่เข้าไปพักผ่อนในบ้านก่อนดีกว่าเนาะ ทำอะไรของพี่เนี่ย
ไอ้ เห็นจดหมายปะ
จดหมายอะไรอ่ะ
ก็จดหมายที่แม่เขียนไง
ฮะ ไม่เห็นอ่ะ คนอย่างแม่เนี่ยนะเขียนจดหมายอ่ะ
โอ๊ย
เป็นอะไร
จากใจแม่ตาบอดคนนี้ แม่อยากบอกกับลูกทั้งสองว่า แม่เหลือชีวิตอีกไม่นานแล้วนะ แม่เลยตัดสินใจเอาเงินทั้งหมดให้กับลูกๆ และหวังว่าลูกจะจัดการกับชีวิตตัวเองให้ดีนะ หวังว่าของขวัญที่แม่ให้ลูกไป ลูกๆจะมีความสุขนะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่นะ แม่มีความสุขมากเลย แม่รักลูกทั้งสองนะ จากแม่พึ่ง
พี่พลอย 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 แม่ตกเตียงอะรีบพาแม่ไปหาหมอเร็ว ไปเร็ว
คุณหมอคะ แม่ฉันเป็นยังไงบ้างคะ
แม่ของคนไข้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับ
แล้ว คุณหมอช่วยรักษาได้ไหมคะ
จริงๆ คนไข้ท่านเนี้ยเคยมาที่โรงพยาบาลแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่า เลือกที่จะไม่รักษาต่อ เพราะยาที่ต้องใช้รักษาเนี่ยต้องส่งมาจากต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายก็เลยค่อนข้างสูงนะครับ คนไข้ก็เลย เลือกที่จะไม่รักษาต่อครับ
แล้ว ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
ค่ายารักษา รวมกับค่ารักษา อยู่ราวๆประมาณสองแสนบาทครับ ยังไง หมอขอตัวไปดูคนไข้ท่านอื่นก่อนนะครับ
พี่ เราจะทำยังไงกันดีอะแม่จะจากเราแล้วอะ
ก็คงต้องรักษาแหละ แกลองอ่านนี่ดู
จากใจแม่ตาบอดคนนี้ แม่อยากบอกกับลูกทั้งสองว่า แม่เหลือชีวิตอีกไม่นานแล้วนะ แม่เลยตัดสินใจเอาเงินทั้งหมดให้กับลูกๆ และหวังว่าลูกจะจัดการกับชีวิตตัวเองให้ดีนะ หวังว่าของขวัญที่แม่ให้ลูกไป ลูกๆจะมีความสุขนะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่นะ แม่มีความสุขมากเลย แม่รักลูกทั้งสองนะ จาก แม่พึ่ง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะพี่ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ
เพราะแม่อยากให้เรามีความสุขไง แม่ก็เลยเอาเงินทั้งหมดของแม่เนี่ย ให้เรา แต่ว่า เราก็ต้องทำให้แม่มีความสุขนะ
เราจะทำยังไงได้เราจะทำยังไงอะ
ก็เอาเงินที่แม่ให้ ไปรักษาแม่
เดี๋ยวนะ แต่เงินมันเยอะมากเลยนะจะเอาไปรักษาแม่ได้ยังไง
เดี๋ยวพี่คุยกับหมอเองไอ้
ไม่ได้นะ คือพี่ต้องเคารพในการตัดสินใจของแม่สิแม่บอกว่าเอาเงินพวกนี้ให้เราไว้สร้างอนาคตไม่ใช่หรอเราก็ต้องทำตามคำสั่งแม่สิ
แกจะบ้าเหรอไอ้ นี่แกเห็นเงินสำคัญกว่าชีวิตแม่เหรอ พี่ไม่สนหรอกนะ ยังไงพี่ก็ต้องทำให้แม่อยู่กับเราให้นานที่สุด แล้วพี่ก็ไม่สนหรอกนะว่าแม่จะเขียนอะไรมา หวังว่าแกจะเข้าใจนะ
พลอย พลอยเหรอลูก
ค่ะแม่
ไอซ์ล่ะ ไอซ์อยู่ไหน
ไอ้เขา แม่หิวไหมคะ เดี๋ยวหนูไปหาอะไรให้กินเนาะ
แม่ไม่หิว ไอซ์อยู่ไหนลูก พลอย ไอซ์อยู่ไหน ไอซ์
พี่ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันคิดน้อยไปหน่อย
ไอซ์ ไอซ์ใช่ไหมลูก
แม่ หนูมาแล้วนะ
แม่ดีใจ แม่ดีใจที่ได้อยู่กับลูกทั้งสอง เวลาของแม่คงเหลืออีกไม่มาก แม่คงอยู่ได้อีกไม่นาน
แม่ พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะ แม่จะอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลยนะ เพราะว่าหนูเนี่ย เอาเงินที่แม่ให้มา มารักษาแม่หมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่จะอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลย
ลูกทำแบบนั้นทำไม เงินก้อนนั้น แม่เก็บไว้ให้ลูกทั้งสองคนเลยนะ
เพราะว่าทุกวินาทีที่หนูอยู่กับแม่เนี่ย มันมีค่ามากกว่าเงินที่แม่ให้มาอีกค่ะ แม่ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ว่าจะต้องใช้เงินมารักษาแม่เท่าไหร่ พวกหนูก็จะหามาให้ได้ค่ะ ขอแค่แม่สู้ แล้วก็อยู่กับพวกหนูไปนานๆ หนูรักแม่นะคะ
หนูก็รักแม่เหมือนกันนะ แม่เนี่ย ต้องอยู่กับพวกหนูตลอดไปเลย หนูรักแม่นะคะ
โธ่ ลูกรักของแม่ ลูกสาวที่น่ารักของแม่ ต่อไป ถ้าไม่มีแม่อยู่แล้ว ลูกทั้งสองคน ต้องรักกัน ดูแลกัน อย่าทิ้งกันนะลูก เข้าใจไหม แม่ แม่รัก ลูก
แม่ แม่
แม่ แม่
แม่ แม่
แม่
แม่ตื่นมาคุยกับพวกหนูก่อนสิแม่ แม่ตื่นมาคุยกับพวกหนูก่อน แม่หนูขอร้องอะแม่ตื่นมาก่อนได้ไหมแม่ แม่
หนูยังไม่ หนูยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณแม่เลยนะ แม่ แม่ตื่นก่อนได้ไหม